สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เมืองโคราช หรือว่าเมืองย่าโมนะครับ วันนี้มีอาหารเปิดใหม่นะครับที่โคราชนั่นก็คือ Bombay Korat Indian Cuisine นะครับ เราไปชิมกันเลยนะครับ ที่นี่มีที่นั่งจำนวนจำกัดนะครับ ต้องมีการบุ๊กก่อนนะครับว่าจะมากี่โมงนะครับ พนักงานที่นี่น่ารักนะครับ มาชิมกันเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง Eating Trip กินเที่ยวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ